ກ່າວທັກທາຍ ສະບາຍດີ ໝົດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນນະຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ Yub Avern มื้อนี้ข้อยกับน้องชายก็สิเข้าป่าหั้นแหละไปซอกเบิ่งหมากไม้ในป่าเนาะตอนนี้ก็เวลาหนึ่งโมงเนาะหนึ่งโมงแลงเพราะว่าเมื่อกี้เราก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไร่หั้นแหละอาชีพชาวไร่เนาะตอนนี้ก็เลยสิเข้าป่าหน่อยหนึงสิไปซอกเบิ่งหมากไม้ในป่าเนาะโอเคทุกคนสามารถติดตามเบิ่งติดตามชมว่าเราสิเจอหมากไม้อิหยังในป่าในมื้อนี้เนาะน้องชายพาไปแล้วแหละไปหาหมากไม้ป่ากกมันอยู่เทิงเนาะบักม่วงป่าเนาะสิไปเก็บมื้อนี้น้องชายพาไป
ສະບາຍ ດີ
โอ้กินแล้วแหละใส่โอ้มันค่อนข้างสุกแล้วได้นี่เห็นบ่หมากมันม่นๆเนาะหมากม่นๆน้อยๆสุดและส่ำนี้มันใหญ่เนาะอันนี้แหละหมากที่ใหญ่ที่สุด เห็นบ่หวานคือกันเลยหมากม่วงป่าแต่ว่าเราจะไปซอกเบิ่งตัวมันหล่นบ่แม่นเราสิขึ้นเก็บอยู่เทิงเนาะไปซอกเบิ่งแถวดินนี่แหละหน้าดินนี่มันจะมีมันหล่นอาจจะเก็บเอา เห็นบ่กกมันนี่กกมันใหญ่ขนาดใดนี่เฮ้พูนอยู่ลุ่มน้องชายลงไปเก็บเออตัวใดมันสุกนี่เก็บเอาตัวใดยังบ่บ่ทันสุกบ่เก็บก็ได้เออเอาบ่ทันสุกไปต่อซั่นนี่นี่ก็แม่นส่ำนี้แหละมันใหญ่มะม่วงป่ามันเกิดเองบ่แม่นเราปลูกมะม่วงแบบนี้ไปซอกเลยเท่านั้นซอกเลยซอกเบิ่งเก็บเอามากองไว้บอนเดียวอยู่นี่นี่แหละบอนกกมันนี่ต้นมันแหละเห็นบ่ความมันใหญ่ ขึ้นบ่เป็นดอกต้นอันนี้ใหญ่ขนาด ก็สูงเลย
นู่นอะไร
นี่
Aku bak bom.
นี่ นี่แหละ มะม่วงป่าที่เราเก็บเมื่อกี้ มันจะเป็น หน่วยมันน้อยๆเนาะบ่คือมะม่วงที่เราปลูกเนาะ อันนี้แม่นมะม่วงที่มันเกิดเอง ตามป่านี่แหละ นี่บางหน่วยก็สุกบางหน่วยยังบ่ทันสุก แล้วก็เราสิมานั่งกินอยู่นี่แหละ เพราะว่ามีแจ่วเราถือมาแต่บ้าน ตำมาแต่บ้าน เอามาเด้อมาเด้อพี่น้องมากินมะม่วงป่าเนาะ นี่ มะม่วงนี่อันนี้มันสุกแล้วตัวนี้นี่นี่จะแกะให้เบิ่ง ตัวใดสุกนี่เราจะบ่จำใส่แจ่วเนาะ นี่ เห็นบ่ คันโตบ่ทันสุกนี่ มันส้ม แต่ตัวนี้ มันสุกแหละหวานมะม่วงป่าเนี่ย มันก็ส้มอยู่ แต่บ่ส้มหลาย นั่งอยู่เทิงนี่ เออ บ่ได้ไปเก็บตัวอยู่กกมันไปซอกเก็บอยู่ตามหน้าดิน แจ่วนี้แจ่ว แจ่วแห้งแรงเนาะเอามาแต่บ้าน ตำมา จับเลย เออตัวนี้แค่ไหน ตัวน้องสายกินนี่ สุกแห้งเนาะ ตามเบิ่งก็คือสีหวานตัวน้องสายนี่ นี่ ถ้าหิวข้าวเรากินมักม่วงนี่ก็แค่แน่อยู่ ปอกเปลือกมันเรียบร้อย เห็นบ่ตัวอยู่ในแก่นเนี่ยปลูกได้นะ เอาไปปลูกอยู่บ้านก็ได้ ล้างเรียบร้อยแล้ว เก็บมาแล้วก็ล้างเลย เพราะว่าต้นอันนี้มันอยู่แคมห้วย เอากินบ่หมดดอกเอาเมื่อบ้านอีก เมื่อให้พ่อแม่กินนำ เออสิลองจับเอาย่อย่อสูงๆแก้วฮะ นี่ อืม กินสามหน่วยแล้ว เอาผ้าฮะ จับแจวนะ จับ สิปาดอัน หนังมันออกตัวนี้บ่ทันสุกนะ กินส้มตัวนี้ ตอนมันยังบ่ทันใหญ่ปานใดแหละคักกว่า นี่ ปาดเป็นเปียงเป็นเปียงแล้วจำใส่แจ่ว ย่อย่อเออ อืม เห็นบ่ อืม ส้ม ไปเก็บ น้องสายกินได้จังหน่วยเลย บ่
สาม
ยามเฮ็ดเวียก แดดแดด กินส้มโอ้ คัก หรือว่าช่วงตื่นนอนใหม่ๆ กินส้ม อืม กินซีนัวเลย สี่หน่วยมื้อนี้ ทีนี้เก็บเอามือบ้านอีก พ่อแม่ กินได้สี่หน่วยเบิดแหละ กินหลายกว่านั้นก็ บ่ได้ กินหลายก็บ่ดี กินส่ำพอดีนั่นแหละ เนาะ ขนาดว่าข้าวที่เรา กินหลายก็ถ้าอิ่มก็เราก็เซาคือกันเนาะ ตัวนี้คือกันเนาะ โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ การเข้าป่าไปเก็บมะม่วงป่ามากิน สำหรับข้อยกับน้องชายก็ น่าจะจบลงเพียงเท่านี้เนาะ ต้องขอบมกขอบใจทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมแต่ต้นจนจบเนาะ ถ้ามักคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม หรือว่ากดกระดิ่งเนาะเพื่อบ่พลาดมีคลิปใหม่ๆของ พวกเราสองคนก็จะได้ชมอีกเนาะ อีกอย่างก็ได้ มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะให้พี่น้องได้ชมได้เบิ่งนำกันเนาะโอเคขอบใจหลายๆบ๊ายบายเจอกันในคลิปต่อไป